EP 6 พลิกชะตาฟ้าองค์ชายไร้ค่า การฝึกฝนที่แตกต่าง และปมของเสด็จแม่ หลังจากเหตุการณ์ในท้องพระโรง บทบาทของภูวินในสายตาของฮ่องเต้ และเหล่าขุนนางก็เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง จากองค์ชายเสเพผู้ไร้ค่า กลายเป็นองค์ชายผู้ฉลาดหลักแหลม ที่มีความคิดแหวกแนวและมองการไกล แม้จะยังไม่ถึงขั้นยอมรับอย่างเต็มที่ แต่ก็เริ่มมีสายตาที่ให้ความสนใจและมีความหวังมากขึ้น แต่สำหรับภูวินเอง เขารู้ดีว่าลำพังเพียงสติปัญญาจากโลกปัจจุบัน อาจไม่เพียงพอที่จะเอาตัวรอดในโลกที่วิทยายุทธและกำลังภายในเป็นใหญ่ และที่สำคัญกว่านั้นคือ การปกป้องเสด็จแม่จากแผนการอันชั่วร้ายขององค์ฮองเฮา องค์ชายรัชทายาท และที่เขาเริ่มสงสัยที่สุดคือ ท่านเสนาบดี ผู้ซ่อนเร้นอยู่เบื้องหลังความวุ่นวายทั้งหมด ค่ำคืนนั้น ภูวินกลับมายังตำหนักของตนเอง ไม่รอช้า เขาสั่งให้ขันทีน้อยนำตำราวิทยายุทธทั้งหมดที่เคยถูกทิ้งขว้างมาให้ นำตำราวิทยายุทธทั้งหมดที่อยู่ในตำหนักนี้มาให้ข้า ขันทีน้อยมองภูวินด้วยความประหลาดใจ แววตาเต็มไปด้วยความไม่เชื่อ องค์ชาย ท่านจะทรงศึกษาหรือพะยะค่ะ น้ำเสียงนั้นแฝงไปด้วยความสงสัยระคนขบขัน ใช่ นำมาให้หมด ภูวินตอบเสียงหนักแน่น กองตำราวิทยายุทธถูกนำมาวางสุมกันตรงหน้า ภูวินหยิบมาเปิดอ่านทีละเล่มอย่างพินิจพิเคราะห์ วิชาพื้นฐาน การเดินลมปราณ การฝึกกระบวนท่าต่างๆ ทุกอย่างล้วนดูซับซ้อนและต้องใช้เวลาฝึกฝนอย่างยาวนาน เขาถอนหายใจ ฮ่า นี่มันจะไปสู้กำลังภายในบ้าๆบอๆของพวกตัวร้ายได้ยังไงเนี่ย เขาพยายามลองนั่งสมาธิกำหนดลมหายใจตามตำรา แต่ก็รู้สึกอึดอัดตบด ไม่เห็นจะมีพลังปราณอะไรไหลเวียนในร่างกายอย่างที่ตำราบอกเลยสักนิด ขณะที่ภูวินกำลังท้อแท้ เสด็จแม่ก็เสด็จมาที่ตำหนักของเขา ทรงเห็นกองตำราวิทยายุทธที่กระจัดกระจายอยู่บนพื้น และรอยยิ้มบางๆก็ผุดขึ้นบนพระพักตร์ ลูกแม่ เจ้าเริ่มสนใจวิชาพวกนี้แล้วหรือ เสด็จแม่ตรัสถามด้วยน้ำเสียงอบอุ่น พะยะค่ะเสด็จแม่ หม่อมฉันคิดว่าการเรียนรู้วิชาเหล่านี้ อาจจะเป็นหนทางเดียวที่จะทำให้หม่อมฉันสามารถปกป้องพระองค์ และอาณาจักรนี้ได้ เสด็จแม่ทรงเดินเข้ามาใกล้ แล้วหยิบตำราเล่มหนึ่งที่ดูเก่าแก่และซีดจางขึ้นมา ตำราเล่มนี้เป็นของบิดาเจ้า ฮ่องเต้ทรงมอบให้เขาเมื่อครั้งยังทรงหนุ่ม เขาบอกว่านี่คือเคล็ดวิชาที่ซ่อนเร้น ต้องใช้ใจศึกษามิใช่ใช้เพียงกำลังกาย ภูวินรับตำรามา เขาพลิกเปิดดู พบว่าข้างในเต็มไปด้วยลายมือโบราณที่เขียนหวัด ดูเหมือนจะไม่ได้มีกระบวนท่าสวยงามเหมือนเล่มอื่นๆ แต่กลับเน้นไปที่การทำความเข้าใจธรรมชาติ การใช้พลังจากจิตใจ และการประยุกต์ใช้สิ่งของธรรมดาให้เป็นอาวุธยามจำเป็น เช่นการปาเหรียญให้มีความเร็วและแรงพอที่จะตัดเชือก หรือการใช้พลังปราณในการดับเทียนในระยะไกลเป็นต้น เครดวิชาซ่อนเร้นหรือพะยะค่ะ ภูวินเลิกคิ้ว เสด็จแม่ทรงถอนหายใจแผ่วเบา ดวงตาฉายแววเจ็บปวด ใช่ แต่ฮ่องเต้ไม่เคยทรงเข้าใจ และเมื่อฮองเฮาขึ้นเป็นใหญ่ พระองค์ก็ทรงกีดกันไม่ให้บิดาเจ้าศึกษาอย่างจริงจัง เพราะทรงกลัวว่าอำนาจของบิดาเจ้าจะเกินหน้าองค์ชายรัชทายาท นี่คือปมที่เสด็จแม่เคยโดนใส่ร้ายด้วยใช่ไหมพะยะคะ ภูวินถามอย่างตรงไปตรงมา เสด็จแม่ทรงพยักหน้าช้าๆ ใช่ ฮองเฮาทรงป้ายสีบิดาเจ้า ว่าคบค้ากับพวกนอกรีตเพื่อฝึกวิชาประหลาด และหม่อมฉันก็ถูกกล่าวหาว่า รู้เห็นเป็นใจ ฮ่องเต้ทรงเชื่อ และนับแต่นั้น บิดาเจ้าก็ห่างเหินจากตำราพวกนี้ และหันไปพึ่งสุราเมรัยทาน ภูวินรู้สึกจุกในอก นี่คือสาเหตุที่องค์ชายเจิ้นลู่กลายเป็นคนเสเพ ไม่ใช่เพราะนิสัยส่วนตัว แต่เพราะความกดดันทางการเมืองและการถูกทำลายความฝันจากฝ่ายฮองเฮาและรัชทายาท หม่อมฉันจะทำให้บิดาเข้าใจพะยะค่ะ เสด็จแม่ หม่อมฉันจะพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่าวิชานี้ไม่ได้ประหลาด และเสด็จแม่บริสุทธิ์ ภูวินกล่าวอย่างมุ่งมั่น คืนนั้นภูวินเริ่มศึกษาตำราเล่มนั้นอย่างจริงจัง เขาไม่ได้ท่องจำกระบวนท่า แต่พยายามทำความเข้าใจแก่นแท้ของวิชา พยายามเชื่อมโยงหลักการทางฟิสิกส์ ชีววิทยาและจิตวิทยาที่เขามีจากโลกปัจจุบัน กับปรัชญาโบราณในตำรา เขาลองใช้พลังจากจิตใจในการควบคุมสิ่งเล็กๆ น้อยๆ รอบตัว การพุ่งกระแทก การเคลื่อนไหวที่รวดเร็ว การสังเกตการที่เฉียบคม2-3 วันต่อมา ภูวินเริ่มทดลองใช้ทักษะที่พัฒนาขึ้น เขาลองฝึกฝนการเคลื่อนที่อย่างเงียบกริบ การรับรู้สิ่งรอบตัวด้วยสัมผัสที่ 6 และการประยุกต์ใช้สิ่งของธรรมดาให้เป็นอาวุธยามจำเป็น เช่นการปาเหรียญให้มีความเร็วและแรงพอที่จะตัดเชือก หรือการใช้พลังปราณในการดับเทียนในระยะการเป็นต้น เช้าวันหนึ่ง ขณะที่ภูวินกำลังฝึกซ้อมอยู่เงียบๆในสวนหลังตำหนัก ก็มีเสียงฝีเท้าดังเข้ามา ขันทีน้อยรีบวิ่งหน้าตาตื่นอินเข้ามาหา องค์ชาย ไม่ดีแล้วพะยะค่ะ องค์ฮังเฮาและองค์ชายรัชทายาททรงมีรับสั่งให้ท่านไปเข้าเฝ้าเป็นการด่วน และทรงกล่าวหาว่าท่านลักลอบฝึกวิชาตั้งหาม ภูวินถอนหายใจ มาอีกแล้วสินะ นี่แหละคือผลจากการที่เริ่มฉายแวว เขามองขันทีน้อยด้วยแววตาคมกริบ ไม่ต้องกังวล ข้าจะไปเดี๋ยวนี้แหละ เขากำตำราเก่าของบิดาแน่นในมือ ภายในเต็มไปด้วยความมุ่งมั่น เขาจะต้องเผชิญหน้ากับความอยุติธรรมนี้ และพิสูจน์ให้ทุกคนเห็นว่า เขานั้นไม่ได้ไร้ค่า และความจริงจะต้องถูกเปิดเผย การต่อสู้เพื่อกอบกู้เกียรติยศของเสด็จแม่ และของบิดาผู้ล่วงลับ ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับ EP 6
หากคุณชื่นชอบเรื่องราวของพลิกชะตาฟ้า องค์ชายไร้ค่า และอยากเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนให้พวกเราสร้างสรรค์นิยายเสียงดีๆ แบบนี้ต่อไป สามารถร่วมเป็นกำลังใจให้ทีมงาน ได้ตามช่องทางที่ปรากฏบนหน้าจอครับ ทุกการสนับสนุนคือกำลังใจอันยิ่งใหญ่ของพวกเรา ขอบคุณครับ